สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกมการแข่งขันฟุตบอล PES Crazy Super League นะครับผมทัวร์นาเมนต์นะครับซีซั่นที่ 3 นะครับรอบ 16 ทีมนะครับผมก็มาเจอกันนะครับคู่ที่ 3 นะครับผมเป็นการเจอกันระหว่างน้องเกตจากจังหวัดนครพนมนะครับเจอกับทางด้านน้องบิวนะครับจากจังหวัดนครปฐมนะครับผม น้องเกตมาในทีมท่าเรือนะครับหรือว่าเกตท่าเรือนั่นเองส่วนทางด้านน้องบิวก็เป็นบิวเขี้ยวสมุทรหรือว่าบิวสมุทรปราการเนาะ นะครับผมการเจอกันรอบ 16 ทีมคู่ที่ 3 นะครับเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมจัดทีมกันก่อนนะครับผมก็ค่าพลังทีมนะครับโควต้านะครับไม่เกิน 4,300 นั่นเองนะครับจัดมาเต็มที่ได้ 4,300 นะครับผม standard การแข่งขันนะครับทีมของซีซั่น3ก็มาใน ทีมของไทยลีกนะครับเกตท่าเรือนะครับเจอกับทางด้านบิวสมุทรปราการนั่นเองนะครับผมโอเคครับเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมณตอนนี้ ครับทางด้านบิวสมุทรปราการจะบุกจากขวาไปซ้ายส่วนน้องเกตก็จะบุกจาก ซ้ายไปขวานั่นเองนะครับแต่ชุดโอ้โหชุดมันเหมือนสีทีมเหมือนกันนะแต่ดูถุงน่องเอาแล้วกันเนาะ <laughs> ดูถุงน่องเอาแล้วกันนะนะ เกมการแข่งขันเริ่มขึ้นเขี่ยเริ่มเล่นแล้วนะครับทางด้านเกตท่าเรือเกตท่าเรือ พลิกมาจังหวะนี้โดนตัดไว้ได้ครับบิวสมุทรปราการ บิวสมุทรบิวเคียวสมุทรแทงมาครับจังหวะนี้แทงขึ้นหน้าจังหวะนี้จะแทงเพื่อโดนตัดไว้ได้จังหวะสุดท้ายนะครับ คืนหลังไปก่อนครับเกตท่าเรือเกตส่งเข้ามาตรงกลางครับเกตตบเปลี่ยนแกนมาสวิตเร็วขึ้นมานะครับโอ้โหเกือบไปครับตัวสุดท้าย จังหวะนี้ ตันกันก่อนครับเกตยังได้บอลอยู่เกตนะครับวางบอลลึกขึ้นมาจังหวะนี้มงตัดไว้ก่อนครับจังหวะนี้แล้วก็บอลเลยโอ้โหเกือบไปครับ โอ้โหลูกนี้ทางด้านเกตนะครับ สกัดไม่ขาดนะครับ เกือบโดนแล้วครับทางด้านบิวสมุทรปราการเดี๋ยวทักทายไปก่อนนะครับผมวอลเล่โอ้โหลูกนั้นถ้าเข้านี่สวยงามมากเลยนะ เป็นลูกเตะมุมของเกตท่าเรือเกตท่าเรือโยนปั่นเข้ามาจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูเข้าซองครับวางบอลลึกขึ้นมาครับบิวสมุทรปราการมงชงมาก่อนจังหวะนี้นะครับมีตัวเติมมาแล้ววิ่งมาเติมมาดังริมเส้นครับ แล้วก็แทงขึ้นหน้า ตัวสุดท้ายเก็บบอลได้ครับเกตคืนให้ผู้รักษาประตูมาครับเล่นบอลเซตเท้าสุดเท้าก่อนจังหวะนี้ครับสีมันอาจจะคล้ายๆกัน <laughs> สีเสื้อ ตอนนี้เอาครับเป็นบอลของนั่นบิวสมุทรปราการน้องบิว แทงมานะครับน้องบิวเล่นบอลถ่ายเทบอลออกด้านข้างก่อน จังหวะนี้มาทางริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็ยิงเร็วยิงหรือส่งนะฮะจังหวะนี้ครับน้องเกต บอลออกข้างไปก่อนครับ จังหวะนี้ เบียดกันเอาเป็นของบิวบ้างครับแทงทะลุมาจังหวะนี้ยังวิ่งแซงตัวสุดท้ายของเกตยังวิ่งมาตัดบอลได้ก่อนนะครับ จังหวะนี้บิวยังได้บอลต่อเนื่องครับในแดนกลางเก็บบอลได้จังหวะนี้บอลออกด้านข้างจ่ายเพื่อมาจังหวะนี้โอ้โหวิ่ง ถลำไปครับ เป็นของเกตบ้างครับเกตโดนบีบครับจังหวะนี้ต้องออกบอลให้เร็วกว่านี้ครับโอ้โหโดนบีบหน้าบีบหนังเลย เจอ pressing ครับ เอาครับออกมาเกต แทงทะลุมาจังหวะนี้ เก็บไว้ได้ครับตัวสุดท้ายของน้องบิว สมุทรปราการเอาครับน้องบิวแทงมาครับจังหวะนี้เอามีตัวเติมมาแล้วนะครับวันทูมาเล่นกัน2คนเจอตัดบอลได้โอ้โหลูกนี้ครับเป็นลูกฟาวนะฮะ จังหวะง้างยิงครับแย่เท้าพอดีครับน้องเกต ลูกฟาวของทางด้าน น้องบิวสมุทรปราการนะครับผมจะได้ยิงฟรีคิกลูกนี้ระยะก็ถือว่า หวังผล ได้อยู่นะ หวังผลได้อยู่นะครับ จังหวะนี้น่าจะปั่นนะครับเอาครับจะปั่นเสาแรกแล้วก็โอ้โหชนเสาหรือเปล่าครับ วันนี้ โอ้โหเกือบครับโอ้โหลูกนี้เข้านี้แน่สวยมากเลยครับ เอาครับ รอดการเสียประตูไปครับทางด้านน้องเกตนะครับเอาจังหวะนี้บุกต่อเนื่องมาแล้วก็ยิงโอ้โหโกล ซูโท โอ้โห นำร่องไปก่อนนะครับทางด้านน้องบิวสมุทรปราการนะครับนำน้องเกตท่าเรือไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ แทงทะลุช่องแล้วก็ยิงเข้าไปครับ เอาครับ จังหวะนี้บ้างหลุดไหม นะครับ เอาครับเป็นจังหวะโต้ของทางด้านน้องบิวบ้างแทงทะลุขึ้นมาแดนกลางครับ ตัว สุดท้ายยังเก็บบอลไว้ทันอ้าวจบครึ่งแรกนะครับในเปลี่ยนตัวในจบครึ่งแรกไปแล้วครับ พอดีภาพตัดไปเนาะ <laughs> ภาพตัดไปจบครึ่งแรกไปเลยนะครับทางครึ่งแรกก็เป็นทางด้านน้องบิวนำก่อนนะครับผม มาถึงครึ่งเวลาหลังนะครับน้องบิวจะบุกจากซ้ายไปขวาส่วนน้องเกตจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้างนะครับ ครับจังหวะนี้น้องบิว แทงทะลุมาครับ จังหวะนี้ออกหลังไปเลยนะครับผมน้องบิวจะใช้น้องเกตจะใช้วิธีการโยนขึ้นมานะครับแล้วก็มงชงมาจังหวะนี้เก็บบอลได้ไหมไม่ได้ครับจังหวะนี้เป็นของน้องบิว สมุทรปราการน้องบิวแทงบอลมาครับมีตัวเติมมาครับจะเล่นวันทูแล้วก็แทงตามทะลุช่องจังหวะนี้ออกข้างไปก่อนครับแล้วก็โยนครอสเข้ามาแล้วจังหวะนี้มีมงโอ้โหเกือบไปจังหวะนี้ชึกโอ้โหเกือบเข้าครับ เอาเป็นจุดโทษครับจังหวะนี้โอ้มีการดึงเหนียวกันนะครับ โอ้โหกรรมการอาจารย์ให้เป็นจุดโทษเลยครับจังหวะนี้ครับเป็นน้องบิวจะนำหนีห่างหรือไม่จังหวะนี้ยิงโอ้เซฟได้จังหวะนี้แต่ซ้ำดาบสองเข้าไปครับมุมเดิมโอ้โหเข้าเป็นประตูนำห่างไปเป็น0-2ครับเกตนำเกตบิวน้องบิวนำเกตไปแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะจุดโทษนะฮะ อาจารย์ให้จุดโทษจังหวะไหนไม่รู้ถือว่าเป็นจังหวะเสียบหรือเปล่านะครับ เอาครับตอนนี้นำห่างไปแล้วครับกลุ่มความได้เปรียบอยู่แล้วครับทางด้านของน้องบิวยังได้บุกต่อเนื่องครับ ครับน้องเกตต้องตีไข่แตกให้ได้ครับ เพื่อที่จะให้ไล่มาให้ได้นะครับสำหรับน้อง เกตท่าเรือนะครับผม ครับจังหวะนี้ เป็นน้องเกตบ้างครับน้องเกตต้อง เน้นหน่อยนะครับจังหวะนี้แล้วก็ปั่นโอ้โห เกือบตีเสมอเกือบไล่ตามมาตีไข่แตกได้นะครับโอ้โหลูกนี้ปั่นนะครับคงไม่พอครับ พลิกมาสวยแล้วฮะ ครับสาดขึ้นมาครับทางด้านของน้องบิว เก็บบอลแดนกลางได้ครับแทงขึ้นมาจังหวะนี้แทงเข้ามาตรงกลางแล้วก็ยิงโอ้โห เกือบไปครับแทงทะลุเลยฮะ จังหวะนี้ ติดบล็อกครับเป็นลูกเตะมุมนะครับ ของทางด้านน้องบิวสมุทรปราการ มีการจัดนะครับเปลี่ยนตำแหน่ง นักเตะนะครับอ๋อ จะเปลี่ยนนักเตะ ปั่นนะครับผม ปั่น curve ครับปั่น curve เตะมุมมาครับน้องเบลแล้วก็จังหวะนี้เก็บได้ครับน้องเกต เคลียร์บอลออกไปก่อนครับ จังหวะนี้ ยังไม่พ้นครับจะได้โต้หรือไม่ครับน้องเกตแทงมาจังหวะนี้วิ่งแซงมาแล้ววิ่งเบียดมาวิ่งเบียดมาครับน้องเกตน้องเกตหลุดไหม ไม่หลุดฮะ จะเบียดไหมเอาดักบอลไว้ได้ครับน้องเกตจะได้ยิงคืนไหมจังหวะนี้แล้วก็วอลเล่โอ้โห มาดินี่ของน้องเกตครับ เกือบไปครับเกือบ ไล่ตามมาได้ครับ จังหวะนี้ครับ หลุดกรอบออกไปน่าเสียดายมาก เอาครับจังหวะหม่งชงมา เอาครับเป็นของน้อง บิวนะครับ ดักบอลไว้ได้ครับน้องเกตแทงทะลุมาแล้วจังหวะนี้ sprint มาโอ้โหเบียดกันอยู่โดนรุมครับโอ้โห pressing โดนรุมครับโอ้โหช่วยกันรับได้ดีครับสำหรับแนวรับของน้องบิวครับ เอาครับจะได้โต้บ้างแล้วครับน้องบิวเล่นบอลเติมกันครับ one two มาแล้วครับเติมวิ่งไล่เติม pass and move มาโอ้โหโดนดักไว้ได้จังหวะนี้เคลียร์บอลออกมาจะได้โต้บ้างครับสำหรับน้องเกตน้องเกตท่าเรือ จังหวะเชื่อมเกมในแดน หน้ายังไม่ประสานงานกันดีเท่าไหร่นะ จะพลิกบ้างจังหวะนี้เอาเล่นกันสองคนแล้วก็จะยิงครับน้องเบลโอ้โหหลุดกรอบออกไปฮะ ติดบล็อกหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เป็นลูกเตะมุมครับเป็นติดบล็อกนะครับ ครับจะมีการปรับเปลี่ยน การเตะนะครับ อ๋อมีการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับผมนักเตะเริ่มเหนื่อยฮะ ต้องท้ายเกมแล้วนะครับผม จะต้องมีการปรับเปลี่ยน ผู้เล่นนะฮะ ตามแท็กติกนะครับผม จะปั่นเข้าหาประตูนะครับกุลิตนะครับกุลิตนะครับ จะปั่น curve เข้าหาประตูเพื่อกดดันผู้รักษาประตูและแนวรับของน้องเกต ท่าเรือนั่นเองนะครับผม นะครับโอ้แล้วก็โยนมาเสาแรก วอลเล่ครับลูกนี้รับสบายๆเข้าซองน้องเกตจะได้โต้บ้างครับโยนมาจังหวะนี้เก็บบอลได้ไหม แต่บอลยังโดนน้องบิวขึงอยู่แทงทะลุมาจังหวะนี้เล่นจังหวะ คุกคีกันอยู่หน้าประตูแล้วก็จังหวะนี้แล้วก็ยิง โอ้โห เซฟได้ครับเกือบไปฮะ จังหวะนี้ เกต เจอดัก เจอทางด้านน้องบิวดักไว้หมดครับจังหวะนี้แล้วก็จะแทงทะลุครับยังตัวสุดท้ายยังเก็บไว้ได้เอาจังหวะนี้ดักบอลได้แล้วก็ยิงโอ้ติดบล็อกโอ้โหเล่นหน้าโกก็มากเกินไปครับ เจอไล่บีบฮะเอาครับแล้วก็มีจังหวะยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหโก สู้โท นำห่างไปเป็น0-3นะครับ โอ้ น้องบิวใช้วิธีการ pressing กดดันในแดน ของทางด้านน้องเกตนะครับให้ออกบอลยากนะครับแล้วก็ตัดบอลเร็วแล้ว transition เร็วนะครับ แล้วทำให้ ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวครับจังหวะนี้โยนมาบ้างครับโอ้โหจะมงครับ ไม่ได้ครับน้องเกต ไล่ตี ไข่แตกได้หรือไม่ครับเอาครับเป็นน้องบิว เติมมาอีกแล้วครับจังหวะนี้จะเล่น 1-2 ไหม พลิกไม่ได้ครับน้องเกตดักไว้ก่อนเอาครับน้องเกตจะได้ส่วนไหมตีไข่แตกสักลูกแล้วปั่นโอ้โห โอ้เป็นจังหวะลุ้น